วันนี้นะคะก็พาทุกคนมาพบกับพิธีเปิดซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งวันนี้นะคะก็พามาพบกับ Leverage และ Inverse อี ที เอฟ ที่อ้างอิงดัชนี เซ็ท ห้าสิบ Total Return วันนี้ก็พามาพบกันทั้งหมด สาม หลักทรัพย์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สอง เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง บี เซ็ท ห้าสิบ สอง ไอ ศูนย์ หนึ่ง บี เซ็ท ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่ง ไอ ศูนย์ หนึ่ง บี เซ็ท ห้าสิบ ค่ะ ภายในงานจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลย
ก่อนที่จะเริ่มนะคะ คนไทยสายมูอย่างเราจะพลาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ ขอไหว้เป็นสิริมงคลกันหน่อย ซึ่งในพิธีวันนี้นะคะ ก็ได้คณะผู้บริหารจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลหรือ
ไทย
บี แคป ที่มาช่วยออกกองทุนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
และ
ทีมผู้บริหารจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ที่มาร่วมพิธีเปิดนะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งเริ่มเทรดกันได้เลย
นอกจากพิธีเปิดในวันนี้แล้ว เราก็ยังมีงานเสวนาเกี่ยวกับ แอล ไอ อี ที เอฟ ให้ความรู้กันแบบจุกๆอีกด้วยสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะซื้อขายหลักทรัพย์ แอล ไอ อี ที เอฟดูข้อมูลเพิ่มเติม
สามารถ
แล้วก็ Search Ticker สอง เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง บี เซ็ท ห้าสิบ สอง ไอ ศูนย์ หนึ่ง บี เซ็ท ห้าสิบ หรือ หนึ่ง ไอ ศูนย์ หนึ่ง บี เซ็ท ห้าสิบ เรามาเริ่มต้นเทรดไปพร้อมกันได้เลย